ยังไม่ถ่ายให้จบ มันกดเต็มอ่ะ
ไม่ค่ะพอเอาเป็นแค่ช็อต
ไอ้นั่นมันทฤษฎีปฏิบัติต้องถ่ายให้หมด แล้วทำไงต่อครับ
เดี๋ยวมันจะดันน้ำขึ้นข้างบนนะเจ้ากาแฟใหญ่ก็ไม่ใหญ่เนี่ยพี่
อ๋อครับ
เลยเข้าไปเลยเข้าไปในบ้านเลย
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไร วิธีการ
ทรงแบบอันไซฟอนเนี่ย
สายอะไรนะ
ไซฟอน
ๆไซฟอน
สายฟอน อ๋อสายฟอน
แอลกอฮอล์เหลว
แอลกอฮอล์เหลว
จ้ะ
อ๋อ
ใช่แอลกอฮอล์เหลว
อันไหนคือแอลกอฮอล์เหลว
ไฟเนี่ยเจ้า
ไฟเนี้ย
เจ้า
อ๋ออันนี้คือน้ำ
น้ำอุ่น
น้ำอุ่น
น้ำร้อน แล้วก็อันนี้เป็นกาแฟ
อันนี้เป็นกาแฟอ่า
แล้วมันก็จะดันขึ้นข้างบน
แล้ว
ดันน้ำขึ้นข้างบน
น้ำนี่จะขึ้นข้างบน
เจ้า
อ๋อ มาสู่นี้
เจ้า
แล้วมันก็จะเริ่มละลาย อ่า ประมาณกี่นาทีละลาย
เดี๋ยวถ้ามันดันน้ำขึ้นหมดเลยเจ้า
อ๋อ ครับ ทีละแก้วหรือว่าหลายแก้ว
นี่ได้หลายแก้วสามแก้วได้
นั่นแหละแก้วประมาณสามแก้ว แก้วละ
ให้ตามปกติเจ้าขายแก้วละห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ก็เจ้าเติมมาข้างเปิ้นมาก็แล้วแต่จะปั่นเจ้า
อ๋อ อ๋อ ครับ
กาล้างถ้วยล้างแก้วอย่างเงี้ย ถ้าเป็นซองก็ซองสามร้อย
อืม ครับ อันนี้ได้กี่ซอง
อันนี้ใส่สองจ้อน
สองจอง
จ้อนหนึ่งมันก็จะได้ประมาณสองแก้วเนี่ย
อ๋อ ครับ
ถ้ายังเป็นซองอีกก็ชงได้ประมาณหกครั้ง แล้วแต่คนมักเค็ม
ครับ
เค็ม
อืม
ใช้เวลาเมื่อกับคำนี้
ขึ้นแล้วจ้ะขึ้นขึ้นขึ้นเริ่มขึ้นแล้วนะก็จะดันขึ้นลม
อืม
ถ้าเป็นอี้ก็ถ้าเพิ่นเอาไปชงก็จะชงเหมือนชงชาเนาะ
เจ้า
เพราะว่านี่ติดนี่มันมีเครื่องกรอง
อืม
อืม
นี่มันมีติดกรอง
ทำไมถ่ายสั้นเกินไปอ่ะ
มัน
ไม่รู้ค่ะ
มันมันตัด
เพราะว่ามัน
มันมันยังขึ้น
อันเนี้ยค่ะ มันใช้เวลานาน
แล้วไปกลัวอะไรล่ะ
ยังไงก็หนูหนูก็ไปตัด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 อยู่ดี
ใครสอนน่ะ ไอ้นั้นใครสอน ไอ้ต้องตัด ไม่ต้อง ไปเชื่อเขาทำไมล่ะเราถ่ายปุ๊บนะ
มันนาน มันนานเกินค่ะ แล้วก็จะแบบไม่ค่อยมีคน
อืม
อยากดูอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือประโยชน์สูงสุดที่วิธีวิธีการชงไอ้นั้นคือไปตัดต่อเขาจะไม่มีความรู้หรอก อันนี้คือความรู้เต็มๆ เวลาถ่ายเต็มก็ได้ก็เต็ม
ค่ะ
อย่าไปเชื่อเขา เราเชื่อใจของเราเองว่า อันนี้คืออะไรแล้วถ่ายแบบไหน ถ่ายเต็มก็ได้เต็ม เหมือนที่เราดูอะเราความจริงเราไปตัดต่อดูอย่างนั้นน่ะความจริงนะ
อันหน้าคือทำอะไรรอมันเดือด
ครับ ทุกขั้นตอนถ้าถ่ายเป็นน่ะ ไปเชื่อตามเขาเนี่ย มันจะไม่ได้ความรู้
ค่ะ
memory มันนั้นมันไม่เต็มหรอกผมถ่ายเป็นชั่วโมงไม่เคยเต็มอะ นี่เห็นไหม มันคือการดับไฟ เดือดอะไรใช่ไหม
เจ้า เดี๋ยวจะทำสองข้าง สองข้างก็จะเข้มหน่อย
อ๋ออันนี้รอให้มัน
ลงมาข้างล่าง
ลงมาข้างล่างคือน้ำลง
เจ้า เจ้า น้ำลง
อ๋อ น้ำลง
กากมันอยู่ข้างบน
ครับ เห็นไหม ไม่ได้ถ่ายตอนนี้จบ หมดสิ้น <laughs> หมดแต่เสียดาย ไปเชื่อตามเขา อันนี้ตัวนี้ทำไมที่ที่ใช้
เจ้าตัวนี้ที่
แล้วให้มันเดือด
เจ้า
อ่าเดือดปุ๊บใช้ได้เลย
เดี๋ยวมันดันขึ้นไปข้างบนหำหลอมแล้วก็ปล่อยลงมา
อ๋อครับ
ข้าง
เป็นยังไงล่ะ พลาดโอกาสแล้ว
เป็นอย่างไทยขึ้นหำหลอมก็ได้
อันนี้คืออะไร
แอลกอฮอล์เหลวเจ้า
แอลกอฮอล์เหลวแล้วที่วางนี่มันคือแอลกอฮอล์เหมือนกัน
เจ้า
อ๋ออันนี้ซื้อมายังไง กี่บาท
อันนี้ซื้อมาเป็นแพ็กอะเจ้า
แพ็คละ
แพ็กนี่บ่รู้ว่าแพ็กตะใดถ้าเป็นขายย่อยมันอันละสองบาทอะเจ้า
อ๋อครับ
มันประมาณถ้าจะมีประมาณสักร้อยอันถ้าจะได้อยู่
ซื้อที่ไหน
อาจารย์เพิ่นซื้อลูกตีเจียงไฮ้มาก็หา เราก็บ่รู้พอดีอาจารย์เขาซื้อมาให้เจ้า
คนไหนอาจารย์
อาจารย์สอนอาชีวะที่เจียงไฮ้
อ๋อ
อาจารย์สุรสิทธิ์เนี่ยเจ้า
นี่นะ
เจ้า
อ๋อ อาจารย์สอน
มันขึ้นมาเนาะ
เห็นไหมเวลาเวลาถ่ายเราเชื่อใจเราเอง เราไม่ต้องไปเชื่อใจคนอื่นที่เรียนมานะมันจะไม่ได้ขั้นตอนที่แท้จริง อันนี้มันขึ้นมาอีกใช่ไหม
เจ้า
โอ้โห สุดยอด
ขึ้นมาหันข้าง
แบบไหนเคยเห็นไหมล่ะ
วันนั้นมีคนหนึ่งเปิ้นมาแอ่วอะเปิ้นว่าใครได้เครื่องนี่ แล้วเราก็ว่าบ่รู้เพิ่นซื้อลูกที่ไหนมาบ่รู้นะ
เขาเรียกเขาเรียกเครื่องอะไร
บ่รู้อะเครื่องมันเราเออ
ไซฟอน
เพราะว่าเรามันมีไฟเปิ้นก็จะใช้เครื่องนี้คือเราอะเนาะ ถ้าอย่างที่อาจารย์เปิ้นไปออกงานเปิ้นก็จะใช้เครื่องไฟฟ้าเปิ้น
อืม
อันนี้คือเครื่องต้ม
อันนี้จะได้รสชาติกาแฟเต็มๆเลยนะ
อ่า
นี่เอาไป
นี่นะ
แล้วก็เปิ้น
เข้าปลาได้เลยเนาะ
ใช
แล้ว แล้วเปิ้นว่า
่
ถ้าอย่างชงอย่างอี้มันหอม แล้วเปิ้นซื้อไปเนาะเปิ้นไปชงแบบเอี้ย มันก็จะลดความหอมไปหน่อยหนึ่งเอี้ย
มันจะ ระบบเผาไหม้มันจะเหมือนกันนี่ มันเป็นเครื่องอัดเครื่องอย่างเป่าลมเครื่องอัดอย่างเงี้ย
อ่าเปิ้นไปซื้อที่ไหนวะบ่รู้เน้ออีเนาะลองโทรถามอาจารย์ว่าเปิ้นซื้อมาให้เจ้าเขาชงให้บ่รู้ว่าเปิ้นซื้อที่ไหน
เปิ้นจ่วยเราอีกกะเจ้า
เจ้า
เปิ้นบ่ได้นั่นอีเนาะ
เวลาเปิ้นมาอี้เปิ้นก็ เวลาเปิ้นมาซื้อมาขายหยังเราอี้เปิ้นก็เปิ้นก็บ่จะเอา
อยากจะช่วยเนาะ
เราก็มีเออมีเราก็มีรายได้
เจ้า
แล้วเปิ้นก็ไล่ซื้ออันที่คนที่เปิ้นกับกินกาแฟอย่างเงี้ย มีรายได้ ถ้าในอย่างหน้านี้มันก็ละหาเริ่มสุกก้า
เจ้า
แล้งเปิ้นถ้าหน้าฝนแต่ก็บ่ได้ใส่
ต้นปีพวกนั้นเขาเด็ดเชอรี่
อืม
ต้นปี
เพราะมันก็ละหายังสุกเลยเนาะ
ยังยัง
เพราะเดี๋ยวถ้าสุกแล้วแกก็จะเอามาให้
บ้านนี้มีคนเมือง มีคนขุนปะลองตัวกะเจ้า
คันลองมันจะมีที่แยกอยู่พู้นน่ะเจ้า
อ๋อ นี่ก็คนคนเมืองหมดเลยอ๋อ
อันนี้เป็นคนบ้านห้วยเจ้าเป็นคน คนบ้านห้วยเป็นคนเมืองเราเนี่ย
เจ้า
หอยน้ำหาก
เจ้า เป็น
อ่า
อ๋อแล้วมาอยู่พี่กะเจ้า
คนบ้านห้วยน้ำฮาก บ้านแต่เราก็อยู่พู้นน่ะกะ
อืมเหมือน
แต่เขา
แล้วก็เราเรามานอนอยู่เพ่หมดอะเฝ้าควาย
มาทำงานกัน อ๋
เข้าควายเนาะ
อย่างเงี้ยค่ะ เจ้าเป็นคนบ้านห้วยหมดอะพี่น้องกันหมดอะ
อ เจ้า
นี่กับคนบ้านห้วยนะ
ไม่เห็นฝน
ห้วยเหมือนกันเนาะ
เจ้า ห้วยเวียงหวาย
ห้วยเหมือนกัน
นี่อ่าเราชิมช่องชิม มันคือ
หนูอยากลองค่ะ
<laughs> อยากลอง
จิ้มเอากะจิ้มเอาก็ได้
อะเดี๋ยวลองก่อน
เป็นหยังอะ
ลองก่อนดูรสชาติ
จิ้มคนไหนก็ได้อะ จิ้มคนไหนก็
จ้ะ
ญาติกันหมดอะมีเก้าหลังคา
อืม
ไหนได้หรือยัง
อืม
เอออ้ายเอาก่ออ้ายเอาก่อ
หันหน้ามาหันหน้ามา
นี่ของผมก้นมันหันปอละผมเอาก้นมันหัน
เออกะ อะอะจิ้มคนไหน
แก้วน้อยนะ
บ้านแต่ก็อยู่บ้านห้วย ห้วยน้ำหากปุ้น
อ่า
เจ้า
แล้วก็
อ่า อ่า
อันเราก็มานอนเฝ้าแค่ถึงวันให้ละอ่อนอยู่ปุ้นเหียกะ วันสองวันก็ออกไปเตื้อ
หอมนะ
อะชิมรสชาติบอก
พอค่ะ มันร้อนค่ะ
อะคอ อะคอกาแฟ บอกหน่อย
แป๊บนึงค่ะพอมันร้อนค่ะ
หนูต้องกินใช่ไหม หนูต้อง
นี่ก็
ใช่นะ
ชิมนะ
เป็น
ชิมชิม
ปี น้องดมดมบ่ได้เดี๋ยวน้องกินให้
กาแฟอาราบิก้าเนี่ยเนาะ
เนี่ย
เจ้า
นั่นแหละ
ก็นี่นะ
ลาบิกา
อืม
เตอเขาถามว่ากาแฟตามหมู่บ้านเราเปิ้นก็บ่จะเอา เพราะว่ามันบ่ได้เกรดของเปิ้น
อืม
อื
เปิ้น
ม
อร่อยค่ะ
เอามา มาจากดอยจ้างอย่างเดียวเนาะ เปิ้นก็จะวัดอุณหภูมิอย่างของเปิ้นน่ะเนาะ
ล้ำปี
ครับ
เราก็บ่รู้
อร่อยไหมคะพอ
เยี่ยม
อร่อยค่ะ
จิบน้ำเปล่าจ้ะเรา
กาแฟขี้ควายค่ะ Buffalo Coffee ค่ะ เชิญได้นะคะ
อ่า
ฝนตกเมื่อคืนเนี่ย
อืม
อืม แม่นครับ
ดีว่ามันบ่ตกหนัก